สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม
อืม
ผมว่าในเทอมสองเนี่ย ถ้าแลนสไลด์สองเทอมเนี่ยนะ เทอมที่สองเนี่ยได้เห็นแปดร้อยบาท
สิ่งเหล่านี้เป็นผลดีนะครับซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ ใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่บัญชาการเหตุการณ์ใครที่ควบคุมพรรคการเมืองและนักการเมืองภายในประเทศนะครับถึงเวลาจะเข้าใจการเคลื่อนไหวของม็อบสามนิ้วนะครับคนเข้าใจโอ้ยเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเกี่ยวข้องกับธนาธรผมบอกแล้วไม่ใช่ มีคนอยู่เบื้องหลัง วันนี้ทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นนะ อย่างไรก็ตาม หุ้นส่วนจับตามองเรื่องเหล่านี้ไว้ให้ดี นะเพราะถึงเวลาเมื่อไหร่นะผมเชื่อว่า นะครับพอมีมาตรการ ที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าฮาร์ดพาวเวอร์เกิดขึ้นมันจะเกิดความชอบธรรม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะทักษิณก็โผล่มานะครับคราวนี้การโผล่มาของทักษิณน่าสนใจตอนที่ว่าทักษิณเนี่ย ชูนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำเหมือนเดิมวาทกรรมเดิมตอนนี้ก็จะขึ้น ค่าแรงของประเทศนะครับเป็นแปดร้อยบาทถ้าลูกสาวของเขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และเขาก็ยอมรับนะฮะบอกว่าการที่จะลูกเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้จะต้องเอาจะเอาชนะใจแม่เพราะกลัวว่าแม่จะเป็นห่วงนะฮะหลานสาวนะที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งคน นะครับสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ยอมรับนะครับว่าอุ๊งอิ๊งนะครับหลานสาวของเขาเนี่ยมีความเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
แลนสไลด์เพื่ออะไร แลนสไลด์เพื่อเอาชนะสามปอ แลนสไลด์เพื่อเอาชนะสองร้อยห้าสิบสว
อืม
ค่าแรงงานวันนี้สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม
อืม
ผมว่าในเทอมสองเนี่ย ถ้าแลนสไลด์สองเทอมเนี่ยนะ เทอมที่สองเนี่ยได้เห็นแปดร้อยบาท
อื้อฮือ
คนจะเป็นนายกได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ใครอยู่ใครก็จับมาเป็นนายกมันต้องลงไปแข่งขัน ทางการเมืองและประชาชนเลือกมันถึงจะเป็นได้อันนี้คือระบบปัจจุบัน นะครับไม่ใช่ว่าอยู่อยู่ถ้าสมมติอย่างคนถ้าไม่มาจากการเมือง ปฏิวัติมาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้ของของของที่นิ้งพูดเนี่ยก็คือว่า เขาหมายถึงว่า ถ้าเขาจะเป็นนายกต้องเป็นเป็นต้องประชาชนเลือก
อืม
แต่ว่าก่อนประชาชนจะเลือกไม่เลือกเนี่ย คุณแม่ไม่เลือก คุณแม่ยังไม่เลือกต้องไปชนะใจแม่ก่อน
โอ้
ไม่แต่ประเด็นเรื่องฟ้า
คุณแม่ยังอยากให้เป็นแค่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอยู่
ในเชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่เราเห็นคือการออกมาเคลื่อนไหวของทักษิณการเคลื่อนไหวของอุ๊งอิ๊งการเคลื่อนไหวของสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับการเคลื่อนไหวของเจ๊แดง นะครับการเคลื่อนไหวของพจมาน นะฮะที่มีการเคลื่อนไหวแน่นอนฮะก็มีการสนับสนุนให้ลูกหลานตัวเองดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปในขณะที่จะเดินนโยบายที่เรียกว่าจำนำข้าวนะครับโดยไม่สนนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่าจำนำข้าวนั้นมีสิ่งที่ดี แต่มีปัญหาเฉพาะภาคปฏิบัติการเท่านั้นนะครับซึ่งส่งผลทำให้บุญทรงเตริยาภิรมย์และเสี่ยเปียงและอีกหลายสิบคนนะปัจจุบันยังคงมีการออกหมายจับคือเลขาบุญทรง นะครับ ก็ถูกจำคุกเป็นเวลาถึงสี่สิบกว่าปีเรื่องของ จี ทู จี ปลอมนะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด หลบหนีไปอยู่กับทักษิณยังต่างประเทศนะครับการออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้คราวนี้ทักษิณสร้างแคมเปญนะบอกว่าจะชนะแลนด์สไลด์แน่นอน นะครับ ก็คือจะได้ มีการดำเนินการนะนโยบายของเขาเนี่ยนะค่าแรงแปดร้อยบาทไปเลยนะนี่คือหลักคิดของทักษิณบอกว่าแบบนี้ธุรกิจก็จะเฟื่องฟูมุ่งหน้า นะครับแล้วก็จะเติบโต นะครับได้อย่างรวดเร็วไม่มีการสะดุดเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทักษิณออกมาไม่ใช่ครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด ทักษิณออกมาตลอดแล้วก็มาทุกๆอาทิตย์ นะครับมาตั้งแต่ปี สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามจนกระทั่งถึงปัจจุบันมาเรื่อยๆ นะครับทักษิณก็โดนไปหลายคดีอ่ะนะฮะทั้งคดีทุจริตคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพคดีสารพัดคดีเต็มไปหมดประมาณเกือบยี่สิบกว่าคดี นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือคราวนี้เขาสร้างแคมเปญ นะครับเพื่อไทยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณไม่ได้มีทักษิณมาครอบงำ วันนี้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นนะ นะทักษิณพูด ชัดเจนนะครับเรื่องของอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับบอกให้ทำยังไงทำยังไงบอกอุ๊งอิ๊งให้ไป เอาชนะใจแม่ให้การให้แม่ไปดู นะครับเรื่องของการปราศัยที่เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็สิ่งที่เขากำลังวางนโยบายไว้นะครับก็คือว่าจะให้เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าแปดร้อยบาท นะค่าแรงแปดร้อยบาทคือค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ นั่นหมายความว่าในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าค่าแรง แปดร้อยบาท แปด สาม ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่งแรงงานต่างด้าวแรงงานไทย ที่อยู่ในประเทศไทยทำงานในประเทศไทยจะได้เงินเดือน สองหมื่นสี่พัน บาท โอ้โห ปัจจุบันนี้ค่าแรงประมาณสามร้อยห้าสิบบาททุกวันนี้นะ แรงงานนะครับปรากฏว่าโรงงานต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่เวียดนาม แรงงานต่างด้าวแห่เข้ามายังประเทศไทยเพื่อมา รับเงินค่าแรงสามร้อยห้าสิบบาทจากเดิมสามร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบบาทแล้วตอนนี้รัฐบาลก็เพิ่มขึ้น คุณส่วนลองคิดดูฮะ ถ้าสมมติแรงงาน นะครับค่าแรงขั้นต่ำ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือน แล้วปอตรี มันจะได้เท่าไหร่ นะไอ้ สองหมื่นสี่ร้อย บาทเนี่ย สองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยมันมากกว่าอะไรทราบไหมฮะมากกว่าปริญญาโทด้วยซ้ำไปปัจจุบันปริญญาโทรับอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ค่าแรงขั้นต่ำไม่ต้องจบการศึกษาอะไรเลยเนี่ย ได้ สองหมื่นสี่พัน ต่อเดือนถ้าทำงานทุกวันโดยไม่มีวันหยุดนี่นะ นึกสภาพดูฮะ ต่อไป คนที่จบปริญญาตรี ก็ต้องรับเหนาะๆต้อง สามหมื่นห้าพัน โอ้โห เหนาะๆนะ นะฮะเพราะว่าสามร้อย สามร้อยเนี่ยขึ้นเป็นแปดร้อย นะฮะ นั่นหมายความว่าขึ้นมาประมาณสองเท่าตัว นะครับโดยประมาณเฉลี่ยนะประมาณสองเท่าตัวนั่นหมายความว่าจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ต้องเป็น สี่หมื่นห้าพัน ประมาณอ่ะ สี่หมื่น โดยประมาณนะปอตรี ปอโท นะจาก สองหมื่นเอ็ดพัน ต้องขึ้นเป็นเท่าไหร่ฮะสี่เท่าตัวก็ประมาณ หกหมื่น กับ เจ็ดหมื่น โอ้โห <coughs> ปอเอก ห้าหมื่น กว่า ก็ต้องขึ้นเป็นแสนกว่าโอ้โหอยากได้เงินเดือนเหล่านี้จังเลย นะสิ่งที่ตามมาคือการล่มสลายทางธุรกิจ หนีไม่พ้น นะครับแต่ นโยบายขายฝันแบบนี้คนชอบ ยังมีคนกลุ่มหนึ่งชอบเพราะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่พูดและไม่สนใจ เพราะเขาเป็นผู้ใช้แรงงานเฉยๆได้ประโยชน์จากค่าแรงขั้นต่ำ นะครับไม่สนว่าธุรกิจจะล่มสลายนายทุนจะรับได้ไม่ได้ แต่ในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่เข้ามาพูดสิ่งที่เข้ามาเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นลูกเขาไม่ว่าจะเป็นตัวเขาไม่ว่าจะเป็นภรรยาเขาพี่สาวเขาออกมาเคลื่อนไหว สิ่งเหล่านี้เป็นผลดีนะครับซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ ใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่บัญชาการเหตุการณ์ใครที่ควบคุมพรรคการเมืองและนักการเมืองภายในประเทศนะครับถึงเวลาจะเข้าใจการเคลื่อนไหวของม็อบสามนิ้ว นะครับคนเข้าใจโอ้ยเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเกี่ยวข้องกับธนาธรผมบอกแล้วไม่ใช่ มีคนอยู่เบื้องหลัง วันนี้ทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นนะ อย่างไรก็ตาม หุ้นส่วนจับตามองเรื่องเหล่านี้ไว้ให้ดี นะฮะเพราะถึงเวลาเมื่อไหร่นะผมเชื่อว่า นะครับพอมีมาตรการ ที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าฮาร์ดพาวเวอร์เกิดขึ้น มันจะเกิดความชอบธรรมในทันที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัน รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัน รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย